ครับก็มาพบกับอู่ช่างชุนโมดิฟายนะครับ ต่อกันใน part สอง อันนี้เรา แปลงแป๊บข้าง แป๊บบายพาสน้ำมัน ตรงออยคูลเลอร์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราจะประกอบ อันนั้นส่วนแป๊บตัวนั้นก็ใส่ไปแล้วทีนี้ก็เหลือตัว ชุดวาล์วบายพาสนะครับ หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ ข้างในก็จะมีรูอยู่ฮะรูน้ำมันฮะ ครับก็โครงสร้างภายในก็อย่างที่ให้รับชมไปแล้วใน part แรก อันนี้ก็คือประกอบเป็นตัวเรียบร้อยแล้ว ส่วนประกอบหลักๆก็มี สปริงนะครับ ขนาดความโต สอง มิล ระยะห่างของขดสปริงก็คือ สาม มิล ความยาวตลอดของตัวสปริงหัวท้ายนะครับ แปด เซนนะฮะ ครับ ก็ ความส่วนความโตก็จะเข้ากับตัวลูกสูบ ขนาดความโตนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบ สิบเจ็ด มิลนะฮะ ครับ ส่วนประกอบก็อย่างที่ให้รับชมไปแล้วในตอนเช้านะก็มีสปริงอยู่ข้างในแล้วก็ชุดลูกสูบนะครับ แล้วก็ น็อตปิด อย่างนี้นะครับ เราก็จะขันน็อตลงไปให้สุดไปเลย ครับ ก็เป็นอย่างนี้ แรงดันน้ำมันจะเข้าจาก ด้านล่างนะฮะคือตรงรูตรงนี้ ครับ จะเปิดอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบนะฮะ สามสิบห้าถึงสี่สิบ พี เอส ไอ ก็รวมๆแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สองกิโลกว่าๆถึง สามกิโลฮะ ก็ จะเปิด ช้ากว่า เอ่อ pressure ที่กรองนะฮะ ที่ตัวกรองจะเปิดที่ประมาณ สองกิโล อ่าอันนี้ก็คือตำแหน่งที่มันอยู่ เพราะว่าน้ำมันจะขึ้นมาในในรูใหญ่ๆตรงนี้ครับ ทั้งชุดก็จะอยู่แบบนี้ อ่าครับ ตัวนี้ก็สำหรับ คันที่ มีกับไม่มีนะฮะ แป๊บตัวนี้จะมีมาในบางรุ่นนะครับ ในบางรุ่นเท่านั้นนะฮะแต่เป็นเครื่องตระกูล หก เอส ดี ฮะแต่จะมีเฉพาะบางรุ่น ฝาออยก็จะเหมือนกันหมดแต่ว่าจะต่างกันที่มีแป๊บกับไม่มีแป๊บมีชุดวาล์วบายพาสกับไม่มีชุดวาล์วบายพาสแค่นั้นเองครับ ส่วนคันไหนที่ เป็น หก เอส ดี อ่าแล้วแบกแบกหนักแบกแบบ แบกหนักๆแล้วก็ ดึง slow นานๆนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วถ้า ถ้า oil cooler ไม่ตันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้า oil cooler ตันแล้วเท่ากับว่า แรงดันน้ำมันที่ จะไปเลี้ยงข้อ main เนี่ยจะลดลง ครับก็แรงดันทั้งระบบก็คือ pressure main ตัวนี้ เอ่อจะเปิดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะฮะ ถ้าออยมันตันแรงดันมันก็มาไม่พอนะครับ มันก็จะมีอาการชาร์ปไหม้ชาร์ป เอ่อจากสีออกทอง มันก็จะกลายเป็นสีแดงๆฮะแล้วก็จะมีรอยขูด อันนี้ก็คือ ทำให้ชาร์ปมีอายุการใช้งานที่สั้นลง แล้วก็ น้ำมันที่มันไปเลี้ยงน้อย มันก็ไม่พอหล่อลื่นลูกสูบฮะ มันก็ทำให้ลูกสูบเนี่ย อาจจะถลอกหรือไม่ก็มีอาการลูกลูกสูบติดได้ ครับก็สำหรับคันไหนที่เป็น หก เอส ดี นะครับ ที่แบกหนักประจำอยู่แล้ว ถ้าไม่มีชุดบายพาส ชุดนี้ก็ควรจะหาเพิ่มนะครับ ครับแล้วพบกันใหม่